สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ ก็มาพ้อกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะจ้ะในวันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์เนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของคำชะโนดเนาะจ้ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดเนตรพารวยต่อด้วยแนวทางของอาจารย์เรือใบ ตกท้ายด้วยแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมิน ก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคำชะโนดกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2567เนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่167เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นเนาะจ้ะ167ฟันให้ไปที่หลัก6จ้ะ จุด2ตัวหลัก1ก็คือ10 13 14 15และ18จ้ะต่อด้วยหลัก6ให้ไปที่60 63 64 65และ68จ้ะต่อด้วยหลัก7เนาะจ้ะให้ไปที่70 73 74 75และ78เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของคำชะโนดพี่น้องต่อด้วยเลขระวังเบิ่นเนาะจ้ะให้ไปที่11 66และ77จ้ะต่อด้วยจุด3โตเนาะจ้ะให้มา6หางเนาะจ้ะนั่นก็คือ510 560 570 118 168และ178เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของคำชะโนดแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าตัวเด่น167ฟัน6จ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าแนวทางชุดต่อไปก็เป็น แนวทางของ แอดเนตรพารวยเนาะจ้า รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 โตอัดหนัก3โตเม็ดเดียวเนาะจ้าให้ไปที่614เด้อพี่น้องเด้ออัดหนัก 614 ต่อด้วยชุด2โตให้ไปที่64 61 และ14จ้ะ64 61 และ14 3โตเม็ดเดียว614จ้าวิ่งรูดฟันให้ไปที่หลักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้ะหลักหนึ่งก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถกันเนาะจ้ะ แนวทางของ แอดเนตพารวย ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของอาจารย์เรือใบเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2567เนาะจ้ะให้มา3โตเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ634เด้อพี่น้องเด้อ634จ้ะก็อย่าลืมตัดเลนกันเด้อพี่น้องเด้อ6336 3443จ้าแนวทางของอาจารย์เรือใบ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีเนาะจ้ะมีโชครับทรัพย์พี่น้องงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก2ตัวรองหลัก4จ้ะเด่น2รอง4แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดี16กุมภาพันธ์2567ชุด3โตเต็งโตดให้ไปที่921 823 524 026 341 142 643และ746จ้า ต่อด้วยแนวทางชุด2โตบนล่างแล้วจ้ะโตเด่นหลัก2ให้ไปที่21 23 24 25และ26จ้ะต่อด้วยตัวรองหลัก4เนาะจ้ะให้ไปที่41 42 43 45และ46จ้าต่อด้วยเลขระวังเบิ่นให้ไปที่22กับ44เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีจ้าเด่น2รอง4แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของคำชะโนดแอดเนตพารวยอาจารย์เรือใบแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ามักก็เบิ่งบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้า เบิ่งเป็นแนวทางบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่า สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า